ครับผมบอยโชคชัยนะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 125 ปี สภากาชาดไทยครับที่อยู่คู่แผ่นดินไทยมาร่วม 6 แผ่นดินครับ 6 รัชสมัยนะครับผมจึงเกิดเป็นงานนี้ครับโครงการเดินวิ่ง 125 ปี 6 แผ่นดินนะครับ 3 องค์สภานายิกาสภากาชาดไทยครับหรือวิ่งกระตุกหัวใจนั่นเองครับในวันที่ 9 ธันวาคมนี้นะครับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับผมเพื่อหารายได้นะครับในการจัดซื้อเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัตินะครับหรือว่า AED นะฮะเพื่อส่งต่ออุปกรณ์ไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยเลยครับ และผู้ที่สนใจในจะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ www นะครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมเป็นต้นไปครับผมถ้าผมประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรม หรือว่าไม่สามารถมาได้นะครับ ผมสามารถโอนผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมตามเลขบัญชีด้านล่างนี้เลยครับ